สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ครับผมพามาเก็บเม็ดผักโขมเบตงครับผมนะนี่ครับผมนะนี่ผักโขมเบตงครับเนี่ย ต้นผักโขมเบตงครับหน้าตาเป็นนี้นะ นี่ครับผมนะ ผักโขมเบตงนะครับผมนะ เดี๋ยวผมถ้าดอกอ่อนๆยังไม่แตกดีจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเนี่ย เดี๋ยวผมนะดอกยังอ่อนนะเนี่ย ดอกเริ่มเป็นดอกตัวนี้ ยังอ่อนอยู่ครับผมนะ ยังอ่อนอยู่นะครับ ทีนี้เราไปดูดอกที่มันสามารถ เก็บขยายพันธุ์ได้นะครับ ผักโขมเบตงนะ นี่ครับผมนะ ถ้าเป็นดอกที่ขยายพันธุ์ได้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะเนี่ยผมนะ จะแก่เต็มที่แล้วเนี่ยเนี่ยผมนะ ครับดอกจะแก่แล้วนะผมนะ นะครับ นะครับ เนี่ยดอกผักขม ที่แก่เต็มที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเก็บให้พอดีมีเพื่อนเขาขอมานะครับผมนะ เดี๋ยวเก็บให้นะครับ ส่งไปให้นะครับ เยอะมากเลยครับตอนนี้นะ โอ้เพียบเลยนะเนี่ย จะเป็นขนหน่อยๆเนี่ย เนี่ยดอกผักขมนะครับ เก็บดอกผักขม อย่างเม็ดดำๆเนี่ยผมนะ เก็บใส่ถุงแล้วผมนะ เพื่อขยายพันธุ์นะครับผมนะ ผักโขมเบตงนะผักโขมเบตง ไม่ได้ขายครับผมนะพอดีเพื่อนเขาขอมาก็เลยจะส่งให้ฟรีนะตอนนี้ คนเบตงเหมือนกันครับคนบ้านเดียวกันนะ เราไปอยู่ขอนแก่นนะ ขอมาเราจัดไปครับผมนะ ผมเบตงครับผมอันนี้ก็เยอะๆอันนี้นี่ก็หลายต้นนะเนี่ย เป็นร้อยแล้วเนี่ย เม็ดผักโขมเบตง เยอะมากๆเลยครับผมเนี่ยเนี่ย ถ้าไม่เก็บมันก็จะร่วงหมดนะเนี่ย ดำๆนึงเม็ดหนึ่งต้นหนึ่งนะเนี่ย นะครับ เม็ดหนึ่งต้นหนึ่ง นี่หลายสิบต้นแล้วเนี่ยกินได้หมดแล้วเนี่ย นี่ครับผม จริงปลูกต้นหนึ่งก็เยอะนะต้นหนึ่งมันก็ขยายพันธุ์ได้เป็นพันเป็นโอ้เยอะแยะเลย เป็นผักขมเบตง เขาขอมาเราจัดไปครับผมนะ อย่าให้เสียครับผม เก็บใหม่ๆเลยครับผมนะ ซิงๆแล้วผม ร่วงมาเยอะแล้วเนี่ย ปลูกขึ้นนี้ เป็นกองเลยนะเนี่ยอันนี้ก็เยอะนะ ผักโขมเบตง พอแล้วมันแค่นี้นะ มีเยอะนะเนี่ย นี่เป็นร้อยต้นแล้วเกินร้อยไปเลย จริงสิบต้นนี่ต้นก็พอได้กินแล้วนี่ เนี่ยซีนนะมีถุงซีนมาด้วยนะซีนอย่างดีแล้วผมนะ ซีน นะครับ เนี่ยผักเป็นผักขมเบตง ส่งให้เพื่อนครับผมนะส่งให้เพื่อน แต่เวลาถ้าเป็นดอกอ่อนๆจะเป็นเหลืองๆเนี่ยผมนะดอกอ่อน ดอกอ่อนจะเหลืองๆนะครับผมนะจะเหลืองๆ พอแก่แล้วมันจะเป็นเม็ดดำๆนะเราเก็บได้เลยตัวนี้ครับผมนะ นะครับ ครับสวัสดีครับผม